สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เล่าผีก่อนนอน รายการที่จะพาคุณไปสัมผัสกับเรื่องราวขนหัวลุกที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวัน เรื่องราวที่พิสูจน์ว่า บางครั้ง โลกที่เราเห็นอาจไม่ใช่โลกทั้งหมด คืนนี้เราจะมาฟังเรื่องราวจากคุณแบงค์ไรเดอร์หนุ่มผู้ทำมาหากินยามค่ำคืน เรื่องราวที่จะทำให้เขาลืมไม่ลงตลอดชีวิตว่า การรับงานสุดท้ายก่อนกลับบ้านในค่ำคืนอันเงียบงันนั้น อาจไม่ใช่แค่การส่งของธรรมดา เอาละค่ะ ปิดไฟ ห่มผ้าให้แน่น แล้วมาฟังเรื่องของเขากันเลยค่ะ แบงค์มองนาฬิกาบนหน้าจอมือถือ เที่ยงคืน สี่สิบเจ็ด นาที ปกติแล้วเขาจะปิดระบบรับงานตั้งแต่เที่ยงคืน แต่วันนี้ยอดไม่ถึงเป้าที่ตั้งไว้ เขาจึงฝืนกดรับงานอีกครั้ง ออเดอร์จากอาหารตามสั่งจากร้านป้าสมใจ ไปส่งที่หมู่บ้านอรุณรุ่งซอยห้า ซอยห้าเหรอ ซอยในสุดเลยนี่หว่า แบงค์บ่นพึมพำ แต่ก็จำใจต้องไป เพราะจุดส่งงานอยู่ลึกเข้าไปในโซนหมู่บ้านเก่า ซึ่งมีบรรยากาศเงียบและมืดกว่าปกติมาก เขาขับรถมอเตอร์ไซค์ไปรับอาหารที่ร้านป้าสมใจอย่างรวดเร็ว อาหารใส่ถุงกระดาษมาอย่างดี กลิ่นกะเพราหมูสับคละคลุ้งออกมานิดหน่อย เมื่อไปถึงหน้าหมู่บ้านอรุณรุ่ง แบงค์รู้สึกเย็นวาบขึ้นมาทันที แม้อากาศจะไม่หนาว แต่ความรู้สึกกดดันก็แผ่ซ่านเข้ามา เขาเปิดไฟสูงส่องนำทางเข้าไปตามถนนหลักของหมู่บ้าน ซึ่งมีต้นไม้ใหญ่สองข้างทางโอบอุ้มจนรู้สึกทึบ ซอยห้าอยู่เกือบจะท้ายหมู่บ้าน เป็นซอยที่ไฟถนนดับไปแล้วถึงสามดวง ทำให้มันมืดสนิทราวกับปากทางเข้าถ้ำ แสงสว่างเดียวที่มีคือไฟหน้ารถของเขา แบงค์ขับช้าลงอย่างระมัดระวัง บ้านเลขที่ที่ต้องไปส่งคือ ห้าสิบห้าทับเก้าสิบเก้า เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นที่ค่อนข้างเก่า รั้วเป็นไม้เลื้อยพันจนดูรกทึบ มีรถเก๋งเก่าๆจอดอยู่หน้าบ้านแต่เต็มไปด้วยฝุ่น ไม่มีแสงไฟจากภายในบ้านเลยแม้แต่น้อย แบงค์จอดรถ ดับเครื่อง แล้วหยิบถุงอาหารออกมาจากตะกร้าหน้า เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาลูกค้าตามเบอร์ที่ให้ไว้ ในยามค่ำคืนแบบนั้น การที่เราไม่สามารถติดต่อลูกค้าได้ มันคือสัญญาณเตือนแรกที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดค่ะ แบงค์พยายามโทรซ้ำ ไม่มีคนรับ เขาส่งข้อความผ่านแอปไปว่า ถึงแล้วนะครับ เขาวางถุงอาหารไว้ที่ขั้นบันไดหน้าประตูรั้วแล้วเดินไปกดกริ่ง ความเงียบที่ตามมา มันหนักอึ้งกว่าเดิม เขาได้ยินแค่เสียงแมลงกลางคืนและเสียงใบไม้ไหว ทันใดนั้น ประตูรั้วเหล็กบานเก่าๆที่เคยปิดอยู่ ก็แง้มออกมาเพียงเล็กน้อย ช้าๆ แบงค์ชะงักไปเล็กน้อย แต่คิดในแง่ดีว่าลูกค้าคงออกมาเอาเอง เขาจึงเดินถอยหลังมารอที่รถ แต่สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ลูกค้าที่เดินออกมา มีมือข้างหนึ่ง มือที่ซีดขาวมาก ยื่นออกมาจากช่องว่างของประตูรั้วที่แง้มอยู่ มือนี้ค่อยๆคลำหาถุงอาหารที่วางอยู่บนพื้น มันไม่ใช่การยื่นมือแบบคนปกติ แต่มันเหมือนการลากมือไปบนพื้นปูนช้าๆ แบงค์รู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขามองตามมือที่ขาวซีดนั้น มันมีรอยเหมือนผิวหนังแห้งๆ และเล็บที่ยาวผิดปกติ มือนั้นคว้าถุงกระดาษที่บรรจุข้าวกล่องไว้ได้ แล้วกระชากถุงอาหารเข้าไปในรั้วอย่างรวดเร็วและแรง ประตูรั้วปิดสนิทอย่างรวดเร็ว โดยที่เขาไม่เห็นแม้แต่เงาของเจ้าของมือ แบงค์ยืนนิ่ง หัวใจเต้นรัวเหมือนกลอง เขามองไปที่ประตูรั้วนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ใครวะ ทันใดนั้น แอปก็แจ้งเตือนว่าการจัดส่งสำเร็จแล้ว และมีข้อความรีวิวเข้ามา เขาเปิดดูรีวิวด้วยมือที่สั่นเทา คะแนนห้าดาว ความคิดเห็น อร่อยมากค่ะ แต่ร้อนไปหน่อย ร้อนไปหน่อย แบงค์พูดกับตัวเองเสียงสั่น อาหารเพิ่งทำเสร็จก็จริง แต่ตอนที่เขาหยิบมาวางมันแค่อุ่นๆ แต่ที่ทำให้เขาเข่าอ่อนที่สุดก็คือ โปรไฟล์ของลูกค้า ภาพโปรไฟล์เป็นภาพถ่ายติดบัตรเก่าๆ ภาพของผู้หญิงใบหน้าเรียบเฉย ผมยาวประบ่า และที่สำคัญที่สุด ใบหน้าของเธอเหมือนคนถูกถ่ายไว้ตั้งแต่ ยี่สิบ หรือ สามสิบ ปีที่แล้ว แบงค์รีบสตาร์ทรถทันที แต่ขณะที่บิดกุญแจ เขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องแหลมยาวดังๆจากในบ้าน เสียงนั้นสั้น แต่คมชัดราวกับอยู่ข้างหู มันไม่ใช่เสียงดีใจที่ได้กินอาหาร แต่มันเหมือนเสียงคนที่เจ็บปวดทรมานอย่างหนัก แบงค์ไม่รอช้า บิดคันเร่งสุดกำลังจนรถพุ่งออกจากซอยห้าอย่างไม่คิดชีวิต เขามองกระจกหลัง เห็นเพียงความมืดของซอยนั้น และเขาภาวนาว่าจะไม่มีวันกลับไปที่หมู่บ้านอรุณรุ่งซอยห้าอีกเลย คุณแบงค์บอกกับเราว่า เขาไม่กล้าคิดว่ามือที่ยื่นออกมานั้น เป็นมือของใคร หรืออะไร และที่สำคัญที่สุด อะไรคือสิ่งที่ลูกค้าทานเข้าไป และทำไมมันถึงร้อนขนาดนั้น หลังจากที่แบงค์หนีออกมาจากหมู่บ้านอรุณรุ่งได้แล้ว สิ่งที่หลอนเขาที่สุด ไม่ใช่แค่ภาพมือซีดขาว แต่คือความคิดที่ว่า เธออาจจะอยากสั่งอะไรอีก และนั้นก็เป็นจริง หลังจากคืนนั้น แบงค์พยายามเลี่ยงงานในโซนหมู่บ้านอรุณรุ่งอย่างหนัก แต่เหมือนโชคชะตาเล่นตลก ทุกๆคืนหลังเที่ยงคืน จะมีออเดอร์ประหลาดเด้งขึ้นมาในแอปอยู่เสมอ ออเดอร์ มาม่าต้มยำแห้งไม่ใส่ผัก ร้านเดิม จุดส่ง หมู่บ้านอรุณรุ่งซอยห้า บางก็เป็น กาแฟดำเย็นไม่ใส่น้ำตาลตอนตีหนึ่งครึ่ง เขาต้องกดปฏิเสธออเดอร์เหล่านี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนถูกหักคะแนนไปพอสมควร แต่เขาก็ไม่กล้าเสี่ยง ภาพใบหน้าซีดๆในรูปโปรไฟล์ยังคงติดตา หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป แบงค์เริ่มคิดว่าตัวเองคงคิดมากไปเอง อาจจะเป็นแค่บ้านที่ลูกค้าแปลกๆ หรืออะไรก็ตามที่อธิบายได้ทางวิทยาศาสตร์ เขาตัดสินใจว่าต้องทำใจให้ชิน และวันนี้เขาต้องการรายได้เป็นพิเศษ ตีหนึ่งสิบห้านาที ออเดอร์สุดท้ายเด้งขึ้นมา ออเดอร์ ข้าวเหนียวมะม่วงหนึ่งกล่อง จากร้านขายของหวานที่อยู่ห่างไปห้ากิโลเมตร จุดส่ง บ้านเลขที่ ห้าสิบห้าทับเก้าสิบห้า หมู่บ้านอรุณรุ่งซอยสี่ทับหนึ่ง ซอยสี่ทับหนึ่ง ใกล้ซอยห้าแค่นิดเดียว แบงค์ลังเล แต่ซอยสี่ทับหนึ่งอยู่ติดถนนหลักของหมู่บ้าน มีไฟถนนสว่างกว่ามาก และมันก็เป็นข้าวเหนียวมะม่วง ซึ่งเป็นของหวาน ดูไม่น่าจะมีพิรุธเท่าอาหารตามสั่งหรือมาม่า เขาไปรับข้าวเหนียวมะม่วงมาอย่างรวดเร็ว กลิ่นหอมหวานของกะทิคละคลุ้งออกมา แบงค์ขับรถเข้าไปในหมู่บ้านอรุณรุ่งอีกครั้งในคืนนี้ เมื่อเลี้ยวเข้าซอยสี่ทับหนึ่ง แบงค์พบว่าบ้านเลขที่ ห้าสิบห้าทับเก้าสิบห้า ดูปกติมาก เป็นบ้านที่เปิดไฟดวงเล็กๆไว้ตรงหน้าประตู มีรถใหม่จอดอยู่ แบงค์ลงจากรถ กดกริ่ง ลูกค้าเป็นผู้หญิงวัยกลางคนเปิดประตูรั้วออกมารับของอย่างรวดเร็ว แบงค์ถอนหายใจโล่งอก รอดแล้ว ขณะที่เขากำลังจะสตาร์ทรถออกไป ทันใดนั้น เขาหันไปมองตรงหัวมุมซอยสี่ทับหนึ่งที่ตัดกับถนนหลัก ตรงนั้นมีคนยืนอยู่ เธอสวมชุดเดรสยาวสีขาวซีด ผมยาวดำขลับ ถูกรวบไว้ด้านหลัง ดูเหมือนผู้หญิงที่เพิ่งออกมาจากงานเลี้ยงเก่าๆ เธอไม่ได้ยืนตรงๆ แต่ยืนเอียงตัวเล็กน้อย หันหน้าเข้าหาถนนหลัก แบงค์มองไปยังเธอ แต่ไฟถนนที่อยู่ห่างออกไปทำให้เงาของเธอทอดยาวบิดเบี้ยว เธอไม่ได้มีกระเป๋า ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีถุงอะไรอยู่ในมือเลย เขาเห็นว่าเธอกำลังมองตรงมาที่เขา แม้จะอยู่ไกล แต่เขาก็รู้สึกได้ถึงสายตาที่เย็นเยียบนั้น แบงค์ตัดสินใจจะขับผ่านไป แต่พอรถมอเตอร์ไซค์กำลังจะแล่นผ่าน เธอก็ขยับ เธอไม่เดิน แต่เหมือนลอยตัวมาจากจุดที่ยืนอยู่เล็กน้อย และเธอก็ชี้มือขวาไปทางด้านหลังของแบงค์ แบงค์มองตามทิศทางที่นิ้วเรียวยาวซีดขาวของเธอชี้ไป ทิศทางนั้นคือ ซอยห้า ที่ซึ่งมีบ้านหลัง ห้าสิบห้าทับเก้าสิบเก้า ที่เขาเคยมาส่งอาหารเมื่อสัปดาห์ก่อน เขาตกใจจนเหงื่อซึมไปทั้งตัว มือที่กำแพงรถเริ่มสั่นระริก ทันใดนั้น แบงค์ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่พัดเข้ามาในหู เสียงนั้นแหบพร่าจนแทบจับใจความไม่ได้ แต่มีคำหนึ่งที่ชัดเจน เสียงนั้นกล่าวว่า มารอ แบงค์รีบหันกลับไปมองหญิงสาวชุดขาวทันที แต่เธอไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว เขาขับรถออกไปจากหมู่บ้านอย่างบ้าคลั่ง มุ่งหน้าไปยังถนนใหญ่โดยไม่มองกระจกข้างอีก แต่สิ่งที่ทำให้เขาสติแตกจริงๆคือ เมื่อเขามาถึงปั๊มน้ำมัน และจอดรถใต้แสงไฟนีออน เขาเพิ่งสังเกตเห็นว่าที่ตะกร้าหน้ารถของเขา มีเศษกระดาษสีขาวเล็กๆชิ้นหนึ่งติดอยู่ มันเป็นกระดาษซับน้ำมันเก่าๆที่ฉีกขาดมาจากถุงอาหาร ซึ่งเป็นถุงกระดาษที่เขาเคยใส่กะเพราหมูสับไปส่งเมื่อสัปดาห์ก่อน แบงค์หยิบกระดาษชิ้นนั้นขึ้นมาดู มีรอยดินสอเขียนไว้ลวกๆ มาช้าจัง เศษกระดาษชิ้นนั้น ยืนยันว่าสิ่งที่เขามองเห็นเมื่อครู่ คือสิ่งเดียวกับที่ได้รับอาหารไปเมื่อสัปดาห์ก่อน และที่น่าขนลุกที่สุดคือ เธอกำลังรอกินอาหารจากเขา แบงค์ตัดสินใจเลิกขับมอเตอร์ไซค์รับงานในเวลากลางคืนไปเลย แต่คุณเชื่อไหมคะ บางครั้งเราก็หนีสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วไม่ได้ แบงค์พยายามปรับตารางการทำงานให้เป็นช่วงเวลากลางวันทั้งหมด และปิดแอปรับงานทันทีที่ฟ้ามืด เขาใช้ชีวิตแบบหวาดระแวง ไม่กล้าแม้แต่จะมองผ่านหน้าต่างหลังพระอาทิตย์ตกดิน เวลาผ่านไปสามวัน เขาคิดว่าเรื่องร้ายคงจะจบลงแล้ว คืนวันพฤหัสบดี แบงค์กำลังนั่งดูทีวีอยู่ในห้องอย่างสบายใจ แม้จะดึกแล้ว แต่เขาก็ไม่ได้เปิดแอปงาน ทันใดนั้น โทรศัพท์บ้านที่ไม่ได้ใช้งานมาหลายเดือนก็ดังขึ้นมา แบงค์ชะงัก ใครโทรมาดึกขนาดนี้ เขาค่อยๆเดินไปที่เครื่องโทรศัพท์โบราณที่ตั้งอยู่บนชั้นวางของในห้องนั่งเล่น เขาหยิบหูโทรศัพท์ขึ้นมาอย่างลังเล ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ใครครับ เสียงปลายสาย นี่คือเบอร์ติดต่อฉุกเฉิน แบงค์รู้สึกเย็นไปถึงกระดูก เขาจำเสียงนี้ไม่ได้ แต่มันให้ความรู้สึกหนักอึ้งและน่าขนลุกอย่างประหลาด เสียงปลายสาย ถึงเวลาที่ต้องส่งของที่สั่งค้างไว้ แบงค์ อะไร คุณพูดเรื่องอะไร ผมไม่ได้ส่งของให้คุณแล้ว เสียงปลายสาย วันนี้ต้องส่งข้าวร้อนๆให้กับคนที่ยังไม่ได้กิน แบงค์กำหูโทรศัพท์แน่นจนมือขาวโพลน ไม่ ผมไม่ไปแล้ว คุณเป็นใครกันแน่ เสียงปลายสาย ฉันคือลูกค้าที่ให้ห้าดาวกับนายไง ก่อนที่แบงค์จะได้พูดอะไรต่อ เสียงปลายสายก็ตัดไป ตืด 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 แบงค์ทิ้งหูโทรศัพท์ลงอย่างแรง เขารีบวิ่งกลับไปที่ห้องนอน คว้าโทรศัพท์มือถือของตัวเองมาเปิดดูแอปรับงาน ปรากฏว่าแอปถูกเปิดอยู่ทั้งที่เขาปิดไปแล้ว และมีออเดอร์ใหม่เด้งขึ้นมา ออเดอร์ ข้าวสวยร้อนๆหนึ่งจาน จากร้านอาหารตามสั่งที่เขาจำได้ว่าปิดไปแล้วตอนสี่ทุ่ม จุดส่ง บ้านเลขที่ ห้าสิบห้าทับเก้าสิบเก้า หมู่บ้านอรุณรุ่งซอยห้า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือหมายเหตุเพิ่มเติม ไม่ต้องขับรถมา เดินมาก็พอ ฉันอยู่ใกล้กว่าที่นายคิด แบงค์มองออกไปนอกหน้าต่างห้องนอน ข้างนอกมืดสนิท ทันใดนั้น ที่กระจกหน้าต่างห้องนอนของเขา ก็มีรอยนิ้วมือห้าอันที่เปื้อนโคลนค่อยๆเลื่อนลงมา รอยนั้นซีดขาวและน่ากลัว เหมือนรอยมือที่เขาลืมไม่ลง แบงค์ผงะถอยหลัง เขาไม่ได้อยู่หมู่บ้านอรุณรุ่ง เขาอยู่ห่างจากที่นั่นไปหลายกิโลเมตร เขารีบวิ่งออกจากบ้านทันที สตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจขับออกไปอย่างไร้จุดหมายด้วยความตื่นตระหนก ไม่สนว่าจะต้องไปที่ไหน ขอแค่หนีให้พ้นจากรอยมือบนหน้าต่าง เขาขับรถไปเรื่อยๆจนเกือบรุ่งสาง จนกระทั่งมาหยุดพักที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง เขามองที่ตะกร้าหน้ารถอีกครั้ง มันไม่มีอะไรอยู่ แบงค์ถอนหายใจเฮือกใหญ่ แต่เมื่อเขาลุกขึ้นยืนแล้วหันไปมองเบาะมอเตอร์ไซค์ บนเบาะรถมีกระเป๋าสตางค์ใบเก่าๆวางอยู่ ไม่ใช่ของเขา เขาหยิบมันขึ้นมา กระเป๋าหนังเก่าๆที่ชื้นและเย็นจัด เขาเปิดมันออกดู ภายในมีแค่บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียว เป็นชื่อและรูปผู้หญิงคนเดิม ผู้หญิงในรูปโปรไฟล์ลูกค้าห้าดาว และมีเงินสดอยู่จำนวนหนึ่ง เป็นแบงก์เก่าๆที่ชื้นและยุ่ย แบงค์นับดู ยอดรวมคือ แปดสิบห้าบาท แบงค์จำได้ทันที แปดสิบห้าบาท คือค่าอาหารตามสั่งกระเพราหมูสับจานแรกที่เขาไปส่ง แบงค์ทำกระเป๋าสตางค์หลุดมือลงพื้นทันที มันเหมือนเป็นค่าตอบแทนสุดท้าย ค่าตอบแทนที่หลอนที่สุดในชีวิต เขาไม่เคยรู้ว่าเธอมาวางกระเป๋าไว้ที่เบาะรถเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือเธออยู่กับเขามาตลอดทางหรือไม่ นับตั้งแต่วันนั้น แบงก์ก็ขายมอเตอร์ไซค์ทิ้ง และไม่เคยแตะต้องงานส่งของยามค่ำคืนอีกเลย เขาเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือและใช้ชีวิตอย่างเงียบๆ แต่ทุกครั้งที่เขาทานอาหาร โดยเฉพาะข้าวสวยร้อนๆ เขามักจะได้ยินเสียงกระซิบแหบๆแว่วมาว่า อร่อยมาก และนี่คือเรื่องราวของค่าตอบแทนจากลูกค้าที่ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ค่ะ แปดสิบห้า บาท ที่แลกมาด้วยความทรงจำอันน่าสะพรึงกลัวตลอดชีวิตของไรเดอร์คนหนึ่ง หวังว่าค่ำคืนนี้ทุกท่านคงจะฝันดีนะคะ หรือถ้าไม่ อย่างน้อยก็ขอให้พรุ่งนี้ คุณไม่ได้รับออเดอร์ประหลาดในยามวิกาล แล้วพบกันใหม่กับเล่าผีก่อนนอน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ